ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอมเข้ามาอัปเดตที่ดินเปล่าให้เช่ารามอินทรา 46/1 แปลงสวยๆแปลงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้พี่จอมเข้ามาอัปเดตเนื่องจากว่าเจ้าของได้มีการพัฒนาพื้นที่ขึ้นดีงามมากค่ะท่านค่ะแปลงนี้ณตอนนี้นะคะเราถมแล้วค่ะท่านค่ะที่ดินถมแล้วแล้วก็ถมสูงกว่าถนน แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่ามีการเดินไฟฟ้าเข้ามาแล้วตอนนี้ พี่เจ้าของได้แบบว่ามาตั้งเสาไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟฟ้าประปาเจ้าของเดินมาที่หน้าแปลงให้เนาะแล้วก็ที่แปลงนี้เริ่มต้นอยู่ที่2ไร่2งาน96ตารางวา แต่ณตอนนี้คือว่าโซน A ของเราโซน A ด้านหน้าคือขนาด300ตารางวา มีผู้เช่าแล้วค่ะท่านค่ะ แต่ว่าในส่วนของด้านหลังที่เป็นโซน B ยังว่างอยู่ค่ะนะคะ โซน B มีขนาด587ตารางวานะคะก็ยังว่างอยู่ค่ะท่านค่ะแล้วก็ เราทำถนนให้ค่ะนะคะถนนเข้าสู่หน้าแปลงโซน B กว้างถึง7เมตรนะคะสะดวกสบายมากรถใหญ่เข้าได้6ล้อ10ล้อเข้าได้ค่ะท่านขานะคะ โซน B ยังว่างขนาด587ตารางวาณตอนนี้เราเสนอค่าเช่าเพียง60 บาทต่อตารางวาค่ะท่านค่ะท่านจะเช่าทั้งแปลง587ตารางวาหรือแบ่งเช่าได้ค่ะจะแบ่งเช่าที่200ตารางวาก็ได้นะท่านค่ะสามารถแบ่งได้เนาะราคาเช่าอยู่ที่60 บาทต่อตารางวาโซน B 587ตารางวายังว่างนะคะที่ดินถมแล้วถมสูงกว่าถนนนะคะแล้วก็ ไฟฟ้าตอนนี้ก็คือมาตั้งเสาแล้วนะคะเพราะว่าไฟฟ้าประปาเจ้าของเดินเรื่องมาลงหน้าแปลงให้แล้วก็ถนนหน้าแปลงตอนนี้ก็คือกว้างถึง7เมตรนะคะท่านค่ะที่ดินเปล่าให้เช่ารามอินทรา 46/1 นะคะ60 บาทต่อตารางวาพื้นที่ตรงนี้โปร่งโล่งมากค่ะนะคะด้านหน้านะคะด้านหน้าและด้านข้างเป็นสนามฟุตบอลโปร่งโล่งมากค่ะนะคะ ท่านไหนที่มองหาที่เช่าอาจจะทำเป็นพวกโกดังก็ได้นะคะ อู่ซ่อมรถหรือว่าทำเป็นแบบว่าคาเฟ่ชิลๆก็ได้เนื่องจากว่าโซนนี้ค่ะท่านค่ะ สามารถเข้าออกได้ทั้งสองด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นรามอินทรา 46/1 หรือว่าเส้น นวลจันทร์นวมินทร์ได้หมดเลยค่ะนะคะที่ดินเปล่าให้เช่าโซน B 587 ตารางวายังว่างค่ะที่ดินแปลงสวยถมแล้วถมสูงกว่าถนนค่ะท่านค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดิน 062-157-4449 062-157-4449 อสังหาหลากหลายใบพี่จอมขอบคุณมากค่ะ